หลายๆอย่างมันหนักมากนะ ทั้งภาวะเศรษฐกิจเอ่ยนะฮะ ทั้งตลาดผันผวน ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ปีนี้นะครับ <laughs> เมาส์กันก่อนนะฮะ จริงๆปีนี้เนี่ย ตอนแรกเรานึกว่ามันจะดีขึ้นเนาะ แต่ว่าไม่เบาเลยนะครับ ปีนี้นี่เพิ่งเดือนแรกเองนะ ยังไม่จบเดือนแรกเลยนะครับ ผมว่าหลายๆอย่างมันดู โอ้โห หลายๆอย่างมันหนักมากนะ ทั้งภาวะเศรษฐกิจเอ่ยนะฮะ ทั้งตลาดผันผวน ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ เดี๋ยวผมลอง back up ให้ดูนะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ ในเดือนมกรานี้นะครับ มีข่าวมาว่านะครับ มีข่าวมาว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือ fed นะครับ จะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในช่วงไตรมาส สาม สอง สาม อะไรประมาณนี้นะครับ ในช่วงกลางๆปีนี้ ดังนั้นมีโอกาสที่ดอกเบี้ยจะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เมื่อ fed ประกาศปรับตัวอัตราดอกเบี้ยขึ้นแล้วเนี่ย ประเทศไทยนะครับ หรือประเทศอื่นๆเนี่ย ส่วนมากนะครับ ดอกเบี้ยมันก็จะล้อตาม fed นั่นแหละครับ ดังนั้นมีโอกาสนะฮะ ปีนี้มีโอกาสที่จะมีการปรับตัวขึ้นของดอกเบี้ยนะฮะ ทำไมต้องปรับตัวขึ้นของดอกเบี้ยครับ เพราะว่าจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะ ณ เวลา ณ เวลานี้นะครับ อัตราเงินเฟ้อเนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ อเมริกาเนี่ยครับ เงินเฟ้อสูงสุดในรอบหลายสิบปี ผมจำเลขชัวร์ๆไม่ได้ สี่สิบ หรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะ แต่ตัวเลขเงินเฟ้อสูงขึ้นมากนะครับ สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ เฟ้อสูงมาก ลองไปดูนะครับ ราคาพวกน้ำมันนะครับ ราคาพวกทองคำอย่างเงี้ย ก็เฟ้อหนักมากๆนะครับ เหตุผลที่เงินเฟ้อ อธิบายง่ายๆครับ คืออเมริกาครับ พิมพ์เงินได้ไม่จำกัดนะครับ เมื่อมีการพิมพ์เงินได้ไม่จำกัดเนี่ย แน่นอนครับ มูลค่าหรือ value ของเงินมันก็เสื่อมค่าไปเรื่อยๆ เนี่ยแหละครับ เงินเฟ้อของแพงนะฮะ อะไรต่างๆเนี่ย มันเป็น chain effect มาจากเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเป็นหลักนะครับ เนี่ยแหละครับ อยากให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้ในช่วงปี แหมพูดแล้วก็เดี๋ยวก็เศร้า ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง และจากนี้ไปเรากำลังจะเผชิญหน้ากับภาวะเงินเฟ้อที่หนักหนามโหฬารมากๆนะครับ เพราะว่าอธิบายง่ายๆก็ได้ครับว่าวันนี้อเมริกามีหนี้ก้อนใหญ่มากๆครับ และอเมริกาก็ไม่ได้มีความสามารถในการชำระหนี้ สิ่งที่เขาทำคือเขาพิมพ์เงินดอลลาร์ของเขาเพิ่มออกมา เพื่อชำระหนี้ของเขา ฟังแล้วงงไหมฮะ พิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาเพื่อชำระหนี้ของเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันเลยเยอะมากๆในระบบนะฮะ เดี๋ยวมันจะไปถลำลึกกันเกินไป เอาเป็นประมาณนี้ว่าวันนี้เรากำลังเผชิญหน้าอยู่กับภาวะเงินเฟ้อ จึงไม่แปลกนะครับที่สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆจะค่อยๆปรับตัวขึ้น อย่างไอ้ที่เนื้อสัตว์อะไรบ้านเรามันปรับตัวขึ้น อ่ะมันมีโรคด้วยส่วนหนึ่งครับ แต่ความจริงก็คือราคากลางของพวกสินค้าต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ ไม้ น้ำมัน ทองคำ silver copper อะไรพวกนี้ล้วนปรับตัวขึ้นแซง แซงค่าครองชีพกันไปหมดแล้วนะครับ อัตราขึ้นสูงมากๆนะครับ ก็ ที่พูดเนี่ยไม่ได้จะให้สิ้นหวังนะ แต่ว่าอยากจะให้เข้าใจว่าเรากำลังเจอหน้าเผชิญหน้าอยู่กับอะไรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องแรก เรื่องเงินเฟ้อนะฮะ แล้วเงินเฟ้อมาปุ๊บเนี่ย ธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ก็มีแผนที่จะปรับเพิ่มดอกเบี้ยนะครับ เพื่อชะลอภาวะเงินเฟ้อพวกนี้นะครับ ดังนั้น ผมว่าอาจจะได้เห็นภาพนะว่าดอกเบี้ยนะฮะเงินกู้ต่างๆ มีการปรับตัวขึ้นในช่วงกลางปี ถ้าเรามองเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นขาลงมา สอง ปีจะเข้าปีที่ สาม แล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยดอกเบี้ยก็ลดลดลดมาเรื่อยๆเลยครับ จนมาถึงเนี่ยช่วงเนี้ยดอกเบี้ยก็ยังถูกอยู่ ดังนั้นสำหรับคนที่ย้อนกลับมาเรื่องเดิมนะครับสำหรับคนที่วางแผนที่จะทำธุรกรรมทางการเงิน หรือว่าทำการกู้ขอสินเชื่อในช่วงต้นปีนี้เนี่ยก็อยากจะให้เข้าใจไว้นิดนึงว่าน่าจะยังพอได้เรทดอกเบี้ยที่ถูกอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ธนาคารก็ประกาศเรทดอกเบี้ยเอาอย่างเช่นดอกเบี้ยบ้านดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์บ้านแล้วกันนะในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยนะครับเขาก็ประกาศเป็นตัวเลขออกมาแล้วนะดังนั้นถ้าไปกู้ในช่วงนี้ก็ยังได้เรทดอกเบี้ยที่ถูกอยู่นะครับนะ